ก็แล้วกัน นะส่วนท่านใดจะดูลอตเตอรี่แต่วันนี้ไม่รู้เหลือหรือเปล่า พอดีทีมงานบุญเลิศ อยู่ข้างล่างเลย สงสัยจะหมดไปแล้ว มันแจกเลยลอตเตอรี่ใครที่อยากจะมีโชคมีลาภก็แวะไปดูได้
ปู่ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ที่สุด สูงที่สุดนะคะ
ส่วนท่านใดน่าจะจองวัตถุมงคล
ข้างล่างก็จะเป็นสระน้ำ
5 นิ้วรูปหล่อทององค์ องค์ละ 3,500 แต่ถ้าหลังจากวันที่ 14 มิถุนา พุทธาเทวาภิเษกใหญ่
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kāya vācā cittaṃ ahaṃ vandā. Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว Vessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ ahaṃ sugato namo buddhāya.